สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวยทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะ ตำลาวแซ่บๆ นะคะ เลขแม่นะคะ ได้มาทุกคน เพิ่นบอกว่าบ่เข้าเอาอยู่บ่อีหล่า เพิ่นว่านะคะ โอ้ เสียดายนะคะ งวดก่อนที่เพิ่นให้มานะคะ ก็มาออกงวดวันพุธ เอ้ย วันจันทร์เนาะ ให้วันศุกร์มาออกวันจันทร์นะคะ ให้วันพุธที่ผ่านมานี่ สวยสวยๆ นะคะ ไม่ใช่จะมาออกวันพุธบ่ค่ะ วันจันทร์ให้ตัวนี้มาออกวันพุธอย่างนี้บ่ค่ะ โอ้ย ให้ตรงปกเลยเด้อจ้ะ เอาลองดูเด้อทุกคนนะคะ งวดนี้เพิ่นก็ไม่ได้เน้นได้อะไร เพิ่นบอกว่าลองดูเด้อค่ะ เอ้า ก็ไม่เข้านะคะ ทุกคนนะคะ โอ้ย ตายยาวเลยเพิ่นว่า โอ้ ตายยาวเลย เพิ่นเฮงจัดหนักจัดเต็มนะจ๊ะทุกคนเนาะ ลองดูนะคะ แต่ว่าตัวเก่านี่สวยๆ เนาะ ตัวเก่านี่เป็นตามา เป็นตามาเด้อค่ะทุกคน แอดแล้วว่าเลขมันสวยดีนะคะ โอ้ย แอดคือคิงฮ้อนแท้ รักษาสุขภาพกันเด้อทุกคน ที่บ้านก็ป่วยกันทั้งบ้านเลยนะคะ อากาศมันอย่างนี้เนาะ อากาศมันเย็นนะคะ ร้อนก็จะตาย หนาวก็จะตาย อากาศเป็นนำอากาศนะคะทุกคน แอดก็ภูมิแพ้ ภูมิแพ้ขึ้น แอดก็สิว่าสิไปเลขฝันเจ้าของ เดี๋ยวไปดูทำนายฝันก่อนนะคะ ยังไม่ได้ดูทำนายฝันเลย ฝันว่าตัวเองท้องนี่มันจะอะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวแอดเข้าไปอ่านก่อนเนาะ เอามาดูนะคะ งวดนี้เพิ่นให้ตัวไหนนะคะ อันนี้ของงวดเก่าให้ FC ดูนานๆ หน่อยนะคะ เผื่อมันมาค่ะทุกคนนะคะ เผื่อมันมานะคะ จะได้รู้นะคะ จะได้กวาดบ้านถูบ้านอีกเนาะ กำลังนั่งทำรัฐบาลไทยให้ FC อยู่นะคะ เอานี่ค่ะ ให้ดูนานๆ หน่อยนะคะ เอามาดูกันนะคะ วันนี้แกให้ตัวไหนอะไรยังไงนะคะ เลขก็สวยๆ นะคะ โอ้ย แต่ว่าแอดว่าไอ้ 8 นี่สวยกว่านะคะ 8 เนาะ เป็นตาคืออยู่บ่ 3 มีแน่นี่บ่ เอาว่าไปตามอันนี้เพิ่นให้ 3 ค่ะทุกคนนะคะ เป็นตาคือบ่เนาะ 3 นะคะ ทุกคนว่ากันไปละค่ะ เพิ่นให้ตัวนี้นะคะ แอดเห็น 30 แกและแอดก็มองอยู่นะคะ 30 นี่ 3 นะคะ เลขแม่ได้มานะคะ 3 เป็นตาคือบ่ จะเอาลองเบิ่งเด้อ 37 37 นี่ชนหลานแล้วนะคะ 37 นะคะ 37 32 30 34 เพิ่นให้สี่โตเด้อค่ะ เพิ่นว่า โอ้ย ให้อีกแน่ว่าซั่น <laughs> ให้สี่ตัวแล้วนะคะทุกคน 33 ก็สวย เพิ่นว่า โอ้ย มันสิออกอีกบ่ 33 22 33 นี่ออกบ่อยนะคะ ทุกคนนะคะ มาดูนะคะ เพิ่นให้ 237 นะคะ 237 นี่เลขธูปงวดก่อนเราเลยเนาะ 337 4237 2327 โอ้ย คือเลขธูปแท้เนาะ เลขธูปงวดก่อนให้อะไรนะ 723 นะคะ 237 เนาะ งวดนี้ให้ 023 นะคะ โอ้ย บ่แม่นสิมาบ่ เบิ้ล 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 เบิ้ลบ่ค่ะ วันนี้นะคะ เบิ้ลอยู่บ่จ๊ะ ไผได้เบิ้ลแหน่ จับเบิ้ลได้บ่นะคะ โอ้ย แต่แอดว่า 8 นะคะ 8 สวยกว่าเด้ อี 8 งวดเก่าแกนั่นเนาะ สวยไหมทุกคน เอาลองดูเด้อจ้ะ เพิ่นให้มาแนวนี้ค่ะ เพิ่นให้มาค่ะทุกคน แอดก็ไปตามมาให้นะคะ เลขไอ้นั่นที่ FC ถามนะคะ เลขพี่บ่าเนาะ ถ้ามีก็เดี๋ยวลงให้ดูนะคะ ถ้าไม่มีก็แอดจะลงให้ไม่เกิน 6 โมงนะคะ 6 โมงนิดๆ นะคะ ทุกคนเข้ามาชมหน่อยนะคะ ถ้ามันมีเดี๋ยวจะให้นะคะ ผีบ้างวดก่อนมันให้ 225 เนาะ 225 กับ 305 นะคะ มันมาอะไรนะ 626 โอ้ย ออกงามค่ะจ้ะ 2233 นี่น่าติดไว้อยู่ได้แอดว่านะคะทุกคน มันออกบ่อย สิบ่ออกอีกบ่ 2233 32 32 นี่ชนกันกับเลขธูปเลยนะคะทุกคน เอาลองดูนะคะ ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ เราก็มีหลากหลายแนวทางซะเหลือเกินนะคะ ช่องของเราก็นะคะ มีหลากหลายค่ะ มีหลากหลาย นี่นะคะ 3 นะคะ 37 32 30 34 นะคะ โอ้ย 32 นี่ก็เลขพี่น้องเนาะ แต่แอดมอง 37 นะคะ แอดเห็นมันชนกับของหลานนะคะ ชนกับของหลานคู่ไหนบ้างก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวดู เอาของหลานมาดูก่อน แอดให้เบิ่งอีหยัง 3 นะคะนี่ โอ้ นี่ มี 3 43 73 นะคะ ชนหลานมี 43 73 ชนสูตรของหลานนะคะนี่ 43 73 โอ้ สวยค่ะ อาจารย์ปัญญาก็สวยได้เม็ดเดียว 45 โอ้ย มีแต่ตัวงามๆ <laughs> จักสิไปตัวใดเนี่ยข่อย ต้องไปนั่งเก็งก่อนนะคะ แอดปวดหัวเหลือเกิน แอดสิเอาสามตัวให้แตกเด้มื้อนี้ ผู้ใดสิว่าจั่งใดก็ซ่างเด้อ ข่อยสิจัดสามตัวเด้มื้อนี้ นี่แล้ว ฝันว่าเจ้าของท้องนี่แล้วค่ะ ฝันว่าท้องนะคะ เดี๋ยวอ่านก่อนนะคะ ต้องพิมพ์ว่าอะไร ฝันว่าตัวเองท้องบ่ค่ะ เดี๋ยวแอดอ่านให้ฟังนะคะทุกคน อ่ะ แคปเอาเลยนะคะ นี่เลขแม่นะคะทุกคนเนาะ หวยชนกันกับของหลานอยู่ด้วยค่ะ ต้องถาม Google ซะก่อน ฝันว่าตัวเองท้องนะคะ ฝันว่าตัวเองท้อง ฝันว่าตัวเองท้องนะคะ ความเชื่อโบราณ นิมิตหมายที่ดี มักเป็นนิมิตหมายที่ดี เริ่มต้นใหม่นะคะ การได้รับโชค โอ้ มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะคะ มีการได้รับโชค โอ้ เดี๋ยวเราต้องการเลขนะคะ <laughs> เราต้องการหาเลขเด็ดนะคะ เราไม่ต้องการคำทำนายนะคะ เราต้องการหาเลขเด็ด เอา เราต้องดูตรงไหนล่ะนี่ ฝันว่าท้องนะคะ ฝันว่าท้อง การงานการเงิน ว้า คือมีแต่ศูนย์เถอะเฮ้ย นี่นะคะ แอดกำลังอ่านอยู่ เอา ทุกคนก็แคปเอาเลยนะคะทุกคน เอาไสเลยเฮ้ย ฝันว่าท้องไสเหรอ อ่านเพิ่มเติมอยู่บ่ เลขเด็ดจากความฝันนะคะ 10 1959 101 195 โอ้ย พอดีส้นเก่าเขาเลย 910 นะคะทุกคนนี่ เลขเด็ดจากความฝันนะคะ นี่ฝันว่าตัวเองท้อง อีกอันนึงก็ 07 32 39 7205 โอ้ย ตายแล้ว คือหลายแท้ โอ้ย ฝันว่าท้องลูกแฝด ฝันว่าท้องกับคนอื่น เอา เราต้องดูฝันอะไรเนาะ ว้าย เลขหลายค่ะทุกคน <laughs> โอ้ย ตายแล้ว ถูกใจอีซอยนักนี่ 2332 นี่ ฝันว่าท้องโต มันมีฝันว่าท้อง ไม่ ฝันว่าท้องอ่อนๆ โอ้ย เอาฝันว่าท้องก็พอนะคะทุกคน ฝันว่าตัวเองท้องนะคะ หมดเคราะห์หมดโศกนะคะ ผู้ใหญ่หายเจ็บหายป่วย ได้รับโชคลาภจากหน้าที่การงาน เฮ้อ บ่แม่นสิแม่นแล้วบ่ 07 นะคะทุกคน 07 32 39 อู้ 39 เลขบ้าน 32 เลขรถนะคะ 7205 ป๊าด คำทำนายฝัน อันนี้ฝันว่าตัวเองท้องนะคะนี่ อันนี้เราอ่านว่าฝันว่าตัวเองท้องเนาะ แอดฝันว่าแอดท้องนะคะ เลขเด็ดนะคะทุกคน 07 32 39 7205 โอ้ 39 เพิ่นมี 39 บ่ หวยแอดมี 9 อยู่เด้อ โอ้ บ่แม่นสิออกใกล้ๆ อันนี้บ่ โอ้ย แต่ว่า 37 นี่ อายุแอดเลยนะคะทุกคนนะคะ แอดก็เห็นหลานมันเน้นพอดีเนาะ เออ อายุแอด หรือสิออกเกี่ยวกับอายุแอดพอดีนี่ เห็นบ่นี่ มันมีเกี่ยวแต่กับอายุแอดเนาะ เขาไปซื้ออายุเจ้าของนี่แหล้ว 37 38 39 ไปจั่งซั้นเหรอ 36 37 38 39 เนาะ 37 เต็มนะคะ อายุแอด อายุ 37 ปีเต็มนะคะทุกคน แอดฝันว่าแอดท้องเนาะ 037 อย่างเงี้ยบ่ เหมือนสวยอยู่เด้นี่ เห็นบ่ เพิ่นมี 37 พอดี โอ้ย นี่แหละถืกใจอีซอยนักนะคะนี่ 37 ค่ะทุกคน 37 736 739 ข้อยสิจัดนี่ล่ะ เดี๋ยวข้อยเบิ่งก่อน โอ้ หลายเลขนะคะทุกคน โอ้ย งามค่ะ แต่ว่า 3 เป็นตะคืออยู่บ่เนาะมื้อนี้ เอาลองเบิ่งเด้อจ้ะ 3 ค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะทุกคนเนาะ ลาไปก่อนนะคะ หมานๆ เฮงๆ ปังๆ กันเด้อจากคลิปนี้นะคะ ตามนี้เลยค่ะทุกคนนะคะ ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ มันสิมาแนวใดน้อมื้อนี้ 8 ตะคือบ่น้อ 8 โอ้ย จักสิออกตัวใด 2 ทุ่มครึ่ง ให้แอดถืกนำแหน่เด้อ ผู้ใดก็ได้ <laughs> สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ มัวแต่ดูทำนายฝันนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ โชคดีจ้า